เอ๊แฟนฉันคุณใส่คู่กัน
โอ้แฟนฉัน
แล้วคุณอ่ะก็ต้องมีลูกด้วยคุณคุณกับปายก็มีลูกด้วยกันก็ดี แฟนฉัน
มีลูกด้วย
มีลูกคุณต้องมีลูก ไม่รู้ละ ลำบากนะ ปายเป็นไร
โอเคพี่ ได้ได้ได้ครับ
ปายเป็นไร ปายเป็นอะไร
ไปแฟน
คุณเป็น
ฉัน
ให้ผมเป็นลูกไหมล่ะ
มีลูกโอ้มันมันไซส์นี้มันได้เหรอพี่
ให้ผมเป็น ผมเป็นลูกไหมล่ะ ให้ผมเป็นลูกคุณไหมล่ะผมผมแดกเยอะนะ
ไซส์นี้ได้เหรอพี่ <laughs>
เอาเปล่า
เอาเอาครับถ้าให้ถ้าให้เอานะแต่ว่า ตัวละไม่เกินสองร้อยนะพี่
นายห้างสั่งแล้วนายห้างสั่งแล้ว ตอนแรกกูกูเข้าใจคำว่านายห้างคือนึกว่าไอ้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 ปลายคุยในห้างแบบอยู่ที่ห้างอ่ะกูก็งงห้างเลย
เหรอ
ห้างปิดเที่ยงคืนเลยปลายอยู่อยู่ห้างอ๋อในห้างหมายถึงกิจการใช่ไหม
เจ้าของค่ายเจ้าของค่ายพี่เจ้าของค่าย
เออเข้าใจแล้วตกลงตกลงคุณตกลงปลายเป็นไร
ไปเป็นแฟน
คุณเป็น
ชอบจังเลยชอบจังเลย
ชอบเลยได้ชอบเลยนี่ผมมีนี่ของสะสมนี่ ถุงยางนี่ใช้แล้วได้หมดแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ อะไรนะอะไรนะ
ถุงยาง เป็นกล่องหายากถุงยางใช้หมดแล้ว
เมื่อกี้ โอ้ถุงยางหายากมีมีมีแบบหายากเลยเหรอพี่
คือผมเอามาจากญี่ปุ่นแต่มันหมดแล้วผมใช้แล้วถ้าคุณจะสะสมอันนี้ห้าบาทอันนี้ขายห้าบาท
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใครเนี่ย
ขายห้าบาทอันนี้ผมผมใช้นานแล้วตั้งแต่แต่ช่วงนู้นนานแล้วแต่กล่องมันน่ารักดีถ้าเอาบอก
อ๋อ กับใครพี่กับกับใครกับกับคนกับคนใหม่หรือหรือยังไง
เปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่องดีกว่าเปลี่ยนเรื่องเอาเอาเอาเสื้อ เอาเปลี่ยนเรื่อง ตกลงนะ confirm นะ
โอเคพี่โอเคในในห้างเหรอนะ
ไปเป็นไรไปเป็นไปเป็นไร
แฟนพอใจหรือยังแฟน
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยไปเป็นไรนะ
แฟน
โอเคเลย
เออ
เหมือน เหมือนกูทำเสื้อมาให้เป็น แต่รายได้รายได้ทำบุญนะรายได้ทำบุญหมดเลยเพราะว่ามีทั้งหมดตอนเนี้ยสีส้มมีสองร้อยตัว
ครับ ครับ
สีน้ำเงินสองร้อยตัวแล้วก็ลูกอ่ะรู้สึกจะมีลูกลูกมีไม่เยอะ ลูกมีไม่เยอะก็คือ คือพี่มองว่าอ่ารณรงค์ช่วงโควิดอ่ะเวลาใส่คู่กันเงี้ย
ครับพี่
แฟนอ่ะแฟนอ่ะผู้ชายใส่ใส่เป็นแฟนเงี้ยผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็ฉันอะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
พอใส่แล้วก็อยู่ด้วยกัน
และ และอย่างปลายจะได้ใส่แฟนหรือหรือใส่ฉันพี่
ปายก็ต้องเป็นแฟนคุณสิ
ว้ายผมเป็นผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย
แล้วแต่แล้วแต่แต่ยังไงอ่ะปายก็คือต้องเป็นอะไร
แฟน
โอเคโอเคโอเคจบจบจบ
ก็ชอบจังเลยชอบจังเลยชอบจังเลย
ชอบเลยชอบเลยฟินเลยผมฟินเลยอันนี้อันนี้ดีดีนะอันนี้ดีนะแล้วคุณ
ดีดีครับดี
แล้วเวลา เวลาร้องเพลงใส่คู่ใส่คู่แล้วจับจับมือกันเข้าใจป่ะ แล้วไปหาใครก็ได้เป็นลูกอ่ะใครก็ได้ที่เป็นลูก ไปหามาแต่คุณนะอย่าลืมนะ ห้าม ผมมีผมทำมาน้อยเสื้อตัวเนี้ย
ครับ
ตัวเดียวตัวเดียวนะ ผมให้นะ แฟนคือคือปลายแค่ตัวเดียวผมให้แค่นี้แหละ เพราะว่า
แล้วแล้วฉันล่ะฉันล่ะฉันล่ะพี่แจ็ค
ฉันก็เจอฉันก็นุกคนเดียวไงนุกคนเดียว
อ๋อ
ไม่มีใครนอกกว่านี้แล้วหาไม่ได้แล้วเลือกเอาแต่ ราคาเนี่ยราคาสองร้อยค่าส่งห้าสิบแต่กลัวทัวร์ลงกลัวดราม่าพอพอโปรเจกต์นี้จบปุ๊บผมจะโอนให้กับหมอบีหมอบีที่เป็นเกี่ยวกับวัดพระบาทน้ำพุ
ครับ ครับ
เพราะว่าวัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเขาจะพระอาจารย์เนี่ยเขาจะเอาไปโอนให้กับพยาบาลเออเออเออพวกพวกเกี่ยวกับแบบพวกเครื่องแพทย์หรืออะไรเงี้ยเราทำแค่นี้
อ๋อเอาไปรักษาใช่ไหมครับ
ผมมาลงผมมาลงทุนผมลงทุนทำเสื้อกับเพื่อนผม รายได้ผมอะร่วมทำกับเขาด้วย
ครับ
ใช่แต่แต่ไปไปไรไปไปไร
แฟน แล้ววันนี้วันนี้วันนี้ผมคิดถึงพี่มากเลย
ผมว่าคิดถึงคุณ
ด้วย ผมผมดูตอนตอนพี่สมัยเด็กๆไอ้หนังหนังที่พี่เล่นอ่ะ
แฟนฉันเหรอ คุณรู้ป่ะ คุณรู้ป่ะถ้าเป็นเป็นคอนเสิร์ตคนอื่นนะที่ขอนแก่นนะ
ครับ
ผมไม่กล้านั่งรถตู้ไปเลย
ทำไมอะพี่
มันเมื่อยเมื่อยมากแต่ผมไปเพราะคุณด้วย
โอ้ขอบคุณครับพี่แจ๊คขอบคุณครับ
จริง ผมนั่งรถจากกรุงเทพอ่ะ สองทุ่มอ่ะ ถึงขอนแก่นอ่ะ
ครับ
ถึงขอนแก่นประมาณตีสี่มั้งไอ้เหี้ยวแวะเยี่ยวเยี่ยวก็กลัวเยี่ยวในรถอ่ะเยี่ยวใส่ขวดอ่ะประมาณห้าขวดอ่ะ
เยี่ยวใส่ขวด
เออผมเยี่ยวใส่ขวดบนรถอ่ะ เพราะผม ผมกล้าผมไปผมจะไป มีคนมีคนแบบให้ผมไปเงี้ยผมไปแล้วผมก็ผมเยี่ยวแบบผมเยี่ยวในรถอ่ะแต่เสื้อนี่ไปเป็นไรไปเป็นไร
ครับ แฟน
โอเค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  ได้ละตกลงนะ
โอเคพี่โอเคโอเคครับ
ตามนี้นะ โอเคน้องรัก love love ครับดูแลเต็มด้วยนะ
ครับผม ครับคิดถึงพี่คิดถึงเสมอครับ
ไปครับ คิดถึงนะครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย เอฟ ซี ทุกคนด้วยครับผม
ไปครับ ขอบคุณครับ นี่น่ารักมากๆนะครับน่ารักมากๆน้องนุกนี่น้องนุกน้องปาย คือความความเป็นธรรมชาติของเขา คือเข้าใจแหละว่าทำไมคนถึงเอ็นดูเขาแต่ถ้าคนไม่เข้าใจเขามีแบบว่าอุ้ย ปายร้องเสียงอย่างนั้นนะนะมันมันเป็นนักร้องได้ยังไงอะไรเงี้ยบางกระแสอะไรเงี้ย ก็จริงๆคือผมว่าผมไปสัมผัสเนี่ยคือคนไปดูเนี่ยเพราะความน่ารักความเป็นธรรมชาติถ้าถามผมนะ แต่คือแบบว่า เรื่องเรื่องความที่เขาเขาเวลาอยู่ด้วยกันน่ะมันลงตัวมากๆคือนุกเนี่ยก็จะก็จะก็จะเป็นห่วงห่วงปายอ่ะ เหมือนรักกันอ่ะเหมือนรักกันอ่ะแล้วก็แบบ ดูชอบกันอ่ะคุณไม่เข้าใจคุณที่จะดูถูกก็คือดูถูกอย่างเดียวแต่ผมไม่ดูถูกเพราะว่าผมมองว่า เขาเป็นคนธรรมชาติและปายเนี่ยเป็นคนแบบซื่อๆรักใครรักจริงก็คือเขาก็เขาก็รักนุกแหละนะฮะเพราะว่าไม่งั้นคงไม่อยู่ด้วยกันบ่อยนะออกรถมาให้เพื่อ เพื่อผู้ชายคนนี้ก็คือคุณนุกนี่ นะฮะ ปายเป็นแฟนนะฮะตกลงนะฮะ มีใครไหม อ่ะคุยกับอาจารย์ผมหน่อยคุณป้องณวัฒน์